กับสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าทุกผู้ทุกคนในฐานะอ่าเจ้าของสวนนี่พาพี่พาน้องย่างสวนคือเก่าพี่น้องไปเบิ่งต้นหมากทุเรียนหลังจากผ่านหน้าหน้าแล้งมาช่วงนี้หน้าฝนกำลังฝนตกพี่น้องฝนตกดีเนาะพี่มื้อนี้ฝนตกดีแล้วก็ฉีดยายาฆ่าหญ้าไปหมากทุเรียนเป็นจั่งใดพี่น้องเพราะว่าช่วงหนึ่งคนงานมาฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วก็มันก็เฮ็ดให้หมากทุเรียนอ่าช่วงหน้าแล้งเนาะก็ตกใจพี่น้องเอาน้ำล้างแต่ว่าบ่มีผลกระทบพี่น้องหมากทุเรียนงามงามสิพาพี่น้องไปเบิ่งพี่น้องเพราะฉะนั้นพี่น้องฉีดยาฆ่าหญ้าในโคนต้นหมากทุเรียนเด้อพี่น้องอ่าคือบ่ต้องตกใจบังเอิญอาจจะไปโดนยาฆ่าหญ้าอิหยังสิบ่ต้องตกใจเพราะว่าเอ่อถ้าบ่ได้ตั้งใจฉีดโคนมันเพราะว่าหมากทุเรียนมันเป็นต้นเป็นพืชที่ใหญ่อะนะพี่น้องมันเป็นต้นใหญ่เนาะพี่น้องมันบ่แม่นหญ้าพี่น้องหมากทุเรียนคือมันเป็นเป็นต้นมันมันใหญ่มันบ่คือหญ้าเพราะฉะนั้นเอายาฆ่าหญ้ามาฉีดในโคนหมากทุเรียนบ่มีปัญหาพี่น้องเพราะว่าต้นนี้เคยฉีดแล้วพี่น้อง
อุ้ยพ่อบ้านมาพอดีพี่น้อง
พ่อบ้านมาพอดีพี่น้องอ่ะมาฮอดแล้วก็จอดรถพี่น้องมามาแต่ไสบัดนี้มาแต่สวนพุ่นติ
จับอะไรยังหนู จับย่างหนูนะ
เตรียมโตกันพี่น้องพาพี่น้องย่างสวนคือเก่าละมื้อนี้แต่ว่ามื้อนี้จุดประสงค์ที่จะพาย่างก็คือสิพาไปสำรวจตรวจเบิ่งอันหญ้ามันกำลังขึ้นเกิดจากการที่คนงานฉีดหญ้ามันรกเนาะช่วงหนึ่งนะพี่น้องว่าให้แบบให้ฉีดรอบๆนะก็เลยมาฉีดแบบรอบๆโคนเนาะรอบๆเคินหนำหรือว่าเถียงนี่แหละพี่น้องแต่ว่าบังเอิญมาฉีดรอบๆโคนทุเรียนเนาะกลายเป็นว่าหม้องนี้หญ้ากำลังเริ่มขึ้นพี่น้องแต่ว่าผลกระทบก็บ่มีนี่สิให้เบิ่งต้นหมากทุเรียนพี่น้องอ่าแข็งแรงพี่น้องแข็งแรงทนพี่น้องอ่าบัดนี้บริเวณอ้อมๆแถวนี่แหละพี่น้องอ้อมๆแถวใกล้ๆโคนหลังจากฉีดหญ้าไปได้สองเดือนนะพี่น้องสองเดือนหญ้าก็เริ่มขึ้นมาใหม่หั้นนะพี่น้องแต่ว่าบ่ได้มีผลกระทบกับต้นหมากทุเรียนเพราะว่าหญ้าอย่างที่บอกนะหญ้านี่มันเป็น เอ่อ ต้นน้อยน้อย เวลายาฉีดลงไปมันก็จะตายเฉพาะหญ้า แล้วอีกสองเดือนมันก็ขึ้นมาคือเก่าพี่น้อง มันบ่ได้จีรังเด้อ หญ้าตายจากการฉีดยาบ่ได้จีรัง บ่ได้ถาวร เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาใหม่พี่น้อง รอยหญ้ามันขึ้นมาใหม่ อ่า เมื่อช่วงที่ว่าฉีดใหม่ใหม่เนาะ ตรงนี้มันตายเบิดก็เลยเอาน้ำล้างพี่น้อง ล้างคิดว่ามันจะช่วยได้ ย้านต้นบักทุเรียนตาย ปรากฏว่าบ่มีผลกระทบจากการฉีดหญ้าพี่น้อง แสดงว่าต้นบักทุเรียนเนี่ย ถ้าเราปลูกแล้วมันรก เราสามารถที่จะฉีดหญ้ารอบรอบโคนก็ได้เนาะค่ะ ยาฆ่าหญ้านั่นนะพี่น้อง บัดทีนี้อาจจะมีอยู่กอกล้วยนี่ เมื่อก่อนน่ะปลูกกล้วยเป็นพี่เลี้ยง บัดนี้ก็เลยขุดกอมันขึ้นมา มื้อนั้นขุดต้นอ้อยแล้วก็เลยขุดกอกล้วยขึ้นมา ว่าสิให้มัน อ่า เน่าเป็นปุ๋ย ปรากฏว่ามันบ่เน่า ฝนตกมามันก็เลยเกิดขึ้นมาคือเก่าพี่น้อง จิ หม้องนั่นล่ะพี่น้อง หม้องติดกันกับต้นอ้อยนี่เป็นการปลูกกล้วยไว้ต้นหนึ่งพี่น้อง แล้วก็กล้วยมันก็บ่อันนั้นนะพี่น้อง บ่ อ่า มันบ่ตายเนาะ โคนมันนะยังอยู่คือเก่า แต่ว่าหม้องนี้เป็นอ้อยเนาะ อ้อยที่ฟันลงไปมันกำลังจะเป็นปุ๋ยเป็นหญ้าที่อันนั้นแล้วพี่น้อง หญ้าที่มันจะเน่าแล้ว แต่ว่าเอาออกห่างห่างโคนมัน นี่ล่ะต้นบักกล้วยที่เว้านะพี่น้อง ต้นกล้วยที่ว่าขุดโคนมันไป อันนี้อาจจะเป็นรากของกล้วย หรือว่าลูกของกล้วยที่มันเกิดขึ้นมาใหม่ ใบเป็นกล้วยใบลายลายพี่น้อง นี่นี่กอมันพี่น้อง ใกล้ๆโคนทุเรียนนี่กอของมัน เออ แต่มันก็เลยเกิดขึ้นมาใหม่นะ ก็เลยสิปล่อยไว้ก่อนนี่พี่น้อง เป็นกล้วยด่างนี่พี่น้อง กล้วยด่างในต้นบักทุเรียนนี่พี่น้อง อ่า จริงๆมันบ่แม่นกล้วยด่างดอกนะพี่น้อง มันเป็นกล้วย อ่า ชนิดที่เรากินได้นี่คือกล้วยหอมเขียว อ่า มันกลายพันธุ์พี่น้อง เพราะว่าเราขุดขึ้นมาแล้วก็สิให้มันยุ่ยสลายกลายเป็นปุ๋ย แต่ปรากฏว่ามันบ่ยุ่ยสลาย มันบ่ได้กลายเป็นปุ๋ย มันก็เลยกลายเป็น อ่า กล้วยด่างพี่น้อง กล้วยที่มันกลายพันธุ์พี่น้อง กลายพันธุ์มันก็เลยด่าง อ่า บริเวณแถวนี้เนี่ยคือฉีดโคนบักทุเรียนไปเนาะค่ะเนาะ คนงานฉีด เอายาฉีดหญ้า แต่ว่ามื้อนี้เข้ามาเบิ่งก็ต้นบักทุเรียนมันเขียวชอุ่ม แล้วก็บ่เคยเห็นว่ามันแตกกิ่งใบได้หลายแบบนี้พี่น้อง อ่า ก่อนหน้านั้นมันมีใบคือกันพี่น้อง ช่วงหนึ่งน่ะมันจะมีใบเขียวชอุ่มคือกัน แต่ว่าเพลี้ยลง แต่หลังจากฉีดหญ้ามาสังเกตเบิ่งเพลี้ยบ่มีเพลี้ยบ่มี อ่า ใบแมงไม้มากิน หรือว่าจุดด่างดำ อ่า ปกติจะเป็นเพลี้ยจักจั่นเนาะ เพลี้ยจักจั่นจะลงใบ แต่นี่บ่มีพี่น้องคะ เห็นความเขียวแล้วก็เขียวมรกตนะ เขียวแบบทนทานนะพี่น้อง เขียวเป็นพุ่ม เขียวเป็นใบ อ่า รากเดินดีเนาะ แตกยอดออกมาพี่น้องเอ้ย เขียวงามยังวะ เขียวงามงาม อ่า นี่เด้ ต้นกล้วยนี่นะพี่น้อง ต้นกล้วยก็สิปล่อยมันไว้นี่ล่ะ บ่ให้มัน บ่ให้มันไปอยู่หม้องอื่นดอก ปล่อยมันไว้ให้มันเป็นหมู่กับบักทุเรียนนี่ เพราะว่าเราบ่ได้ตั้งใจปลูก เอาโคนมันมาตั้งไว้ใกล้ใกล้ไว้สิให้มันเปื่อยเป็นปุ๋ย มันบ่เป็นก็แล้วไปพี่น้อง คลิปนี้ก็นี่ล่ะพี่น้อง พาพี่น้องเลาะเบิ่งบริเวณการฉีดหญ้าว่ามีผลกระทบบ่นะพี่น้อง ปรากฏว่า อ่า ดีกว่าที่เราบ่ได้ฉีดเด้พี่น้อง คันจะเปรียบเทียบแล้วนะ คุณแม่ลูกสี่ว่า อ่า มันจะมีส่วนอยู่เฮ็ดให้ทุเรียนเราแบบว่ามันได้ยานะพี่น้อง กลิ่นแมลงวัน กลิ่น กลิ่น อัน กลิ่นของหญ้าน่ะ มันพวกแมลง ไข่แมลงหรือว่าเพลี้ยจักจั่นหยังซี้มันบ่ลงกินใบนะพี่น้อง มันเป็นใบที่แข็งแรงทนทานอย่างดีอยู่พี่น้องจ๋า เออ พ่อบ้านมาแล้วเพิ่นสิจัดการเผาไฟบ่ให้ยุงกัดพี่น้อง เพิ่นหาไม้เนาะ นี่ล่ะพี่น้อง เขียวงามขึ้นมาจั่งซี้ติล่ะ เป็นพุ่มอยู่พี่น้อง ช่วงนี้ฝนตกพี่น้องก็จะบ่ได้เฮ็ดหยังมากมายพี่น้อง จะเอาคลิปเก่าเก่า อันผลงานเก่าเก่าให้พี่น้องเบิ่ง น่าอีกสองปีคงจะได้กินมั้งต้นบักทุเรียนต้นนี้คือสิมีโอกาสพี่น้อง แค่ว่ามีโอกาสแต่รุ่นต่อไปพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบเอาเพียงพอส่ำนี้ก่อนเนาะ พ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะเนาะ ที่ได้เข้ามาติดตามรับชมสวนทุเรียนน้อยๆของคุณแม่ลูกสี่ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้พ่อแม่พี่น้องที่อยากปลูกบักทุเรียนต้นสองต้น คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ